ลงไปนะครับมันสิ้นนะครับมันสิ้นคนชมท่านผู้ชมนะครับคือปกตินะครับคนชมอย่างน้อยนะครับมันต้องมีหลักพันท่านผู้ชมหลักพันหลักหมื่นนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะครับเนาะตอนนี้นะครับเป็นหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับเป็นยังไงครับตอนนี้นะครับสามเดือนสี่เดือนผมเห็นโผล่มาหนึ่งคลิปท่านผู้ชมนะครับเนาะที่เคยทำมานะครับเหนื่อยล้ามาท่านผู้ชมนะครับคืออะไรถ่ายทอดสดโอ้โหอยากเก็บชั่วโมงนะครับอยากเก็บเวลานะครับเขาไปไหนก็ไปเขาไปนั่นไปนี่ก็ไปอดหลับขับตานอนท่านผู้ชมนะครับพอผลสุดท้ายท้ายสุดนะครับ การที่ทำออกไปมันเหนื่อยมันเมื่อยมันเมื่อยเออบอกยากบอกซาหลายมันเมื่อยมันเหนื่อยท่านผู้ชมก็เลยนะครับล้านะครับไปด่าเขานะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับด่ายังไงเขาก็ไม่ตอบโต้ท่านผู้ชมไม่รู้จะเอาคำไหนไปด่านะครับไปด่าเขามากๆนะครับ เอฟ ซี เขารำคาญเขาไม่เข้าไปดูท่านผู้ชมเป็นยังไง หันไปหาทำการทำงานแล้วนี่แหละไงครับท่านผู้ชมนะครับจุดจบนะครับของความที่ไม่เที่ยงแท้นะครับแล้วก็ฝากนิดนึงครับท่านใดที่ทำ YouTube นะครับถือว่าท่านทำส่งเรื่องราวของตัวเองลงในโลกโซเชียลให้คนเห็นบางทีนะครับเราไม่ดูหรอกญาติพี่น้องเราอาจจะเห็นเราเอ้ยอยู่ตรงนี้นี่หว่าตรงนู้นนี่หว่าอย่าไปคิดมากนะครับว่าเรานะครับต้องทำ YouTube แล้วเราต้องได้เงินเดือนได้เยอะเหมือนที่เขาบอกมานะครับถ้าทำแบบนั้นได้จริงๆนะครับประชาชนคนทั้งประเทศนะครับเขาไม่ไปทำงานกันเขาไม่เป็นลูกจ้างจะไม่มีนายจ้างจะไม่มีลูกจ้างมีแต่ยูทูบเบอร์จะไม่มีคนดูมีแต่คนผลิตนะครับฉะนั้นนะครับอย่าไปคิดมากเรื่องนี้นะครับแล้วก็นะครับผู้ที่เป็นยูทูบเบอร์รุ่นเก่าๆนะครับ เนี่ยนะครับผมไม่เห็นจนมุมไม่เห็นจนแต้มเลยนะครับผมไปของผมเรื่อยๆท่านผู้ชมนะครับผมนำเสนอเรื่องราวไม่จำเป็นนะครับต้องเอาไปอะไรโผล่มามีจำเลยเออ จำเลยนู่นจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองจำเลยที่สามอยู่อย่างนี้สามสี่เดือนห้าเดือนสิบเดือนท่านผู้ชมท่านท่านผู้ชมเมื่อยไหมท่านผู้ชมอยากฟังไหมอีกจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองจำเลยที่สามทั้งปีท่านผู้ชมนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเรื่องราววนอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมบางทีเอาเรื่องราวเก่าๆนะครับผสมผสานมานะครับให้มันเป็นให้มันเป็นเรื่องจนได้นะครับให้มันแปดนาทีจนได้เออบอกแล้วก็แปดนาทีแล้วไป ไปก่อนเด้อสัน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะครับแน่นอนกับเรื่องราวเครือข่ายสกิดข่าวของเราสวัสดีครับบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด